สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ จะมานำเสนอเทคนิควิธีการเพาะเมล็ดมะละกอนะครับ ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ผลมะละกอสุกจากต้นสมบูรณ์เพศนะฮะ หรือว่าจะเป็นเมล็ดมะละกอแบบซองก็ได้นะครับ มีมีดนะครับ มีช้อน มีกระติก มีผ้าขาวนะครับ มีฟอกกี้ แล้วก็มีถาดเพาะมีมีเดียนะครับผม มาผ่าดูข้างในนะครับ เมื่อผ่าผลมะละกอออกมาแล้วนะครับ สังเกตดู เมล็ดภายในผลมะละกอนะครับ จะมีอยู่2แบบก็คือแบบที่มีเยื่อหุ้มเมล็ด และไม่มีเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับ ใช้ในเฉพาะของส่วนที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับ เพราะว่าเมล็ดในส่วนที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดนะฮะเมื่อเรานำมาเพาะจะได้ต้นมะละกอที่เป็นต้นสมบูรณ์เพศนะครับ หรือว่าต้นกระเทยนะครับผมซึ่งให้ผลผลิตที่ดีคัดเลือกเสร็จแล้วเราก็จะนำเมล็ดที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับ มาแช่ ในน้ำเปล่านะครับ คัดเมล็ดที่ลอยออกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ จะเหลือแต่เมล็ดที่จมนะฮะแล้วก็มาขยี้นำมาขยี้ให้เมือกออกนะครับ ให้เมือกหลุดออกนะครับผม แล้วนำมาผึ่งไว้ในที่ร่ม 2-3 วัน ให้เมล็ดแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำเมล็ด มาแช่ในน้ำอุ่นนะครับ2 วัน 2 คืน แช่เสร็จนำไปบ่มในกระติกหรือว่ากล่องโฟมนะครับ วิธีการบ่มก็คือนำเมล็ด มาห่อด้วยผ้าขาวนะครับ หรือว่าจะใช้ผ้าขนหนูก็ได้นะครับ คลุมด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ใส่ในกระติก นำไปวางไว้ในที่แสงแดดส่องถึงนะครับ อีก 3-5 วันนะ พอครบ 3 วันก็ลองมาเปิดกระติกดูนะครับ ถ้าเมล็ดแตกรากเราก็สามารถนำเมล็ด ไปเพาะในถาดเพาะเมล็ดนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะ นำไปเพาะในถุงดำเพาะชำต่อไปนะครับ รากเริ่มออกปุ๊บ แล้วก็ เตรียมวัสดุเพาะนะครับ ใส่ถาดเพาะนะฮะแล้วนำเมล็ด ที่รากออกนำมาหยอดในหลุมเพาะอีกทีหนึ่งนะครับ เมล็ดก็จะต้นมะละกอก็จะเริ่มงอกออกมานะฮะ เพาะในถาดประมาณอีก 45 วันนะครับ 45 วันแล้วก็จะย้ายลงถุงดำนะครับ ตรงนี้นะฮะ เลี้ยงในถุงอีกประมาณ 2 อาทิตย์ 15 วันนะครับ เราก็จะสามารถ นำไปจำหน่ายนะครับ หรือว่านำไปปลูกในแปลงปลูกของเราได้นะครับ